จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเจ้าเทรเวอร์ได้รับพลังหมัดจริงจังจากไซตามะแถมยังอ้างตนว่าตัวเองเป็นศิษย์ต้นๆของไซตามะเลยในเมื่อเจ้าเทรเวอร์ได้ครอบครองหมัดไซตามะหรือพลังหมัดจริงจังของไซตามะมาดูกันครับว่าความชุลมุนวุ่นวายในเมืองลอสซานโตสจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยละกันนะครับอยู่กับผมช่อง JPLAYX9 นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม gta v วันนี้เราจะมาป่วนเมืองสักหน่อยนะครับผมเนื่องจากเทรเวอร์เนี่ยได้รับพลังจากไซตามะมานะครับผมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไอ mod ที่เราจะมาเล่นวันนี้เนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่ mod หรืออะไรนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยใครที่อยากจะเล่นเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะฮะว่าเล่นยังไงวันนี้ความลับฝั่งยุโรปจะถูกเปิดเผยนะครับเนื่องจากเทรเวอร์เนี่ยก็เป็นลูกน้องคนสนิทของไซตามะเลยนะครับแต่เพียงไซตามะไม่อยากจะเปิดเผยความลับของลูกน้องตัวเองนะครับว่ามีลูกน้องเยอะนะฮะเดี๋ยววันนี้เทรเวอร์เขาจะมาป่วนเมืองกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปป่วนเมืองเนี่ยเราไปแต่งตัวให้ดูเหมือนกับศิษย์ไซตามะสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดผมดูฮะมันจะมีร้านหนึ่งที่สามารถตัดทรงผมหัวโล้นได้นะผมไม่รู้ว่าร้านไหนจำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะลองไปดูแล้วกันนะครับผมโอเคหยิบมือถือขึ้นมาโทรเรียกแท็กซี่แป๊บหนึ่งนะขี้เกียจขับรถไกลนะครับผมจากนี้เราก็รอแท็กซี่มารับครับผมผมเพิ่งซื้อมาเล่นใหม่นะครับสำหรับเกมนี้มาแล้วครับผมแท็กซี่เร็วทันใจจริงๆฮะอย่างกับเคอรี่มาเลยครับผมถึงหน้าร้านพอดีเลยนะฮะร้านตัดผมของเรามาดูว่าร้านนี้จะสามารถตัดผมแบบหัวโล้นได้หรือเปล่านะเจ๊หัวโล้นให้ผมหน่อยไม่น่าจะได้นะโอ้ร้านเจ๊ไม่รับตัดผมหัวโล้นว่ะไม่ได้เรื่องเลยไปร้านใหม่ต่อครับผมเนี่ยผมเพิ่งซื้อเกมมาเล่นนะภารกิจยังเล่นไม่จบเลยนะทุกคนตอนนี้มันมีอยู่กี่ร้านวะ3ร้านเหรอมีร้านหนึ่งผมเรียกแท็กซี่อีกแล้วกันแท็กซี่มารับฉันหน่อยร้านนี้เขาไม่ตัดผมหัวโล้นอ่ะโอ้ยถึงชิบหายเลยก็สาเหตุที่ผมซื้อมาเล่นใหม่นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นเป็นเวอร์ชันของเถื่อนนะเป็นของเถื่อนแล้วก็เวลาผ่านมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะก็อยากจะกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะเนื่องจากว่าคิดถึงนะทุกคนโอเคครับผมมาถึงอีกร้านหนึ่งละหัวโล้นให้ผมหน่อยตัดเกรียนเลยนะไม่รู้ว่าร้านนี้จะได้หรือเปล่านะผมว่าไม่ได้ว่ะ
ขอโทษนะคะ ร้านหนูไม่รับหัวโล้นค่ะ
ไม่ได้บอกให้รับหัวโล้นบอกให้ตัดหัวโล้นโล้นแท็กซี่มารับกูหน่อยเขาไม่ตัดกูอีกแล้วเนี่ยเป็นไรวะหัวโล้นนี่เป็นอะไรที่ตัดง่ายกว่าทรงอื่นนะแต่มันเสือกไม่ตัดนะทุกคนโอเคขอบใจร้านนี้ไม่รู้ว่าจะตัดให้อีกหรือเปล่านะทุกคนเฮ้ยนี่มันร้านอีเจ๊คนเมื่อกี้นี่หว่ามึงแยกร่างได้เหรอวะไม่น่าจะตัดได้นะกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วกูเห็นหน้ามึงมึงต้องไม่ตัดให้กูแน่ไปฮะมาลองร้านนี้ดูครับผมเรียกแท็กซี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้ยเขาไม่ตัดให้กูไปส่งกูร้านอื่นน้อยไม่ได้มาตัดฟรีแถมหัวโล้นเนี่ยตัดง่ายที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้กูจะได้ไปป่วนเมืองหรือเปล่าเนี่ยจะโชว์พลังไซตามะเต็มทีแล้วใช่ขนาดนั้นเปล่าวะ เฮ้ยช้าวะ นี่ไปเองเลยฮะเทเวอร์บอกแท็กซี่ไม่ได้เรื่องเลยช้าชิบหายเลยไป เลยร้านเลยร้านเลยร้านโอเคมาหัวโล้นนี่กูหน่อยไปตัดมา3ร้านแล้วเขาไปตัดนี่กูมาครับผมร้านนี้มาดูว่าจะตัดหัวโล้นได้หรือเปล่าน่าจะได้นะโอเค มา มาครับผมหัวโล้นมาว่ะเทเวอร์ตัดเลยครับผม ว้าวเดี๋ยวเพิ่มหนวดไหมเพิ่มหนวดไหมเอาสักหน่อยไหมทุกคนใส่เขาครึ้มๆสักนิดนึงนะฮะว้าวสุดยอดไปเลยฮะจังหวะนี้ขอบใจมากไอ้หนูร้านนี้โคตรสุดยอดเลยว่ะเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวแล้วกันนะฮะโอเคผมเทเวอร์บอกหัวโล้นเฉยๆมันไม่ใช่อะเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นลูกน้องไซตามะ
อันนี้แหละลงครับผมไหนมีชุดอะไรใส่บ้างวะ มีแค่นี้เหรอวะไซตามะต้องแบบชุดสีเหลืองอ่ะ เอาชุดนี้หรือเปล่าวะชุดไหนดีทุกคนแบบเหลืองมะนาวหรือแบบเหลืองแบบเหลืองเลยอ่ะเอาสีนี้แล้วกันนะครับผมเดินดูกางเกงไม่มีสีเหลืองนะฉะนั้นเราจะเอาแบบใส่ตามใจเราแล้วกันนะฮะเอานี้แล้วกันนะโอเคจัดไปจังหวะนี้ <laughs> ไซตามะเวอร์ชันอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมได้เวลาแล้วเทเวอร์บอกจะจัดการทุกคนที่ขวางหน้าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับผมหมัดแรกไหนใครเก๋าป่านนี้เพื่อเธอจังหวะนี้เฮ้ยปึ้งนี่ โอ้โหติด2ดาวเลยเหรออ้าวผู้คนแตกตื่นครับผู้คนแตกตื่นไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเดี๋ยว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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนี่ชนแม่งเลยมีอะไรมีอะไรมีอะไรผมไม่ใช่คนร้ายนะผมแค่อยากจะเล่นหมัดไซตามะเฉยๆอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผู้อยู่ในเหตุการณ์พวกนายจะวิ่งไปไหนเห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ยฉันแค่อยากจะเล่นหมัดไซตามะพวกนายไม่รู้เรื่องอะเนี่ยเขาเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปป่วนสวนสนุกกันต่อฮะจังหวะนี้เอารถไม่ชนทำเป็นหลบ รถไม่ชนทำเป็นหลบผู้คนแตกตื่นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวิ่งหนีอะไรวิ่งหนีอะไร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  อยากจะมีปัญหาแล้วหมัดเดียวร่วงนะเฮ้ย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 วิ่งไปไหนรอด้วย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 รอผมด้วยเนี่ยโอ้ผมแค่อยากจะทดสอบพลังวิชาที่ท่านไซตามะได้มอบมาให้อ่ะนายจะวิ่งไปไหนผู้อยู่ในเหตุการณ์เอายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่รู้เรื่องอะไร กับเขาบ้างเหรอ รู้ไหมว่าเขาวิ่งหนีหมัดไซตามะอะไรอะไรอะไร ต่อยแม่งให้หมดนั่งอยู่นี่ก็ต่อยเอ้ยนั่งอยู่ต่อยไม่ได้วะ ต่อยให้หมดจังหวะนี้ลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ต่อยเสาโชว์เลย <laughs> อ้าวมีคนวิ่งไปหลังร้านครับผมเองคิดว่าเองจะรอดหรือไงเฮ้ยตำรวจมาทางนี้ว่ะ ผมไม่อยากจะลงสวยซ้ำสวยซ่าแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยหาทางขึ้นแป๊บหนึ่งผมแค่อยากจะมาทดสอบพลังหมัดไซตามะที่ผมไม่ได้ใช้มาหลายปีโอเคครับผมเราเจอบันไดแล้วฮะมาเราขึ้นไปปวดกันต่อเลยในเมื่อวิชาของเรายังไม่ถูกยอมรับกับผู้คนมากมายเราก็จะใช้มันในทางที่ผิดครับผมไต่ขวางหน้าเทเวอร์บอกไม่รอดอะไรเมื่อกี้เขาเกิดเหตุการณ์แล้วมา ยืนทำไมอะไรเนี่ยพ่อค้าขายลูกชิ้นเหรอไม่ขายให้ผมเหรอนี่ ผมมาซื้อนะผมไม่ได้มาเอาฟรีแต่งตัวงี้ก็มีตังค์นะเว้ย วิ่งไปไหนผู้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รอดเอาวิ่งเหรอสับขาหลอกเหรอสเต็ปจุก สเต็ปจุกลนครับผมลนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน <laughs> จังหวะนี้อะไรเนี่ยเพิ่งตื่นไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเนตกน้ำ <laughs> อย่าตกอย่าตกอย่าตกผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะแต่ว่าบอกผมไม่รู้นะผมหลบใต้ถุนอย่างเดียวฮะผู้ไหนว่าฉันหล่อปะฉันก็ว่าฉันหล่อนะแต่ตามะนี่ไม่ได้ครึ่งเลยนะบอกให้ เฮ้ยเข้ามาแล้วออกไม่ได้ครับทุกคนอะไรอะไรนายอยากจะมีปัญหา เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหมัดไซตามะนะครับผมสำหรับเจ้าเทรเวอร์นะฮะที่อ้างตัวเองว่าเป็นศิษย์ของไซตามะนะฮะโดยมีพลังวิเศษนะครับอยู่ในมือของเขาก็คือต่อยเป็นระเบิดนะฮะทุกคนก็คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกนะครับผมอย่าซีเรียสอย่าดราม่าอะไรนะครับผมก็ต่อจากนี้ช่องของเรานะครับก็จะทำโปรเจกต์เกม GTA ด้วยนะครับผมนอกจากเกม Free Fire แล้วนะฮะก็ฝากช่องใหม่ช่อง JPlayX9 ครับผมไว้ในอ้อมอกของท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมก็ตอนนี้ยอด sub ก็ถึง 2,000 sub แล้วนะครับผมก็ชวนกดให้ถึง 3,000 sub ไวๆนะครับเดี๋ยวไม่นานเนี่ยก็จะมีของมาแจกทุกคนนะครับผมมาโอเคสำหรับคลิปนี้เจ้าเทรเวอร์เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPlayX9 เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ช่องทางการ donate นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง JPlayX9 ผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอหรือด้านล่างคลิปเลยนะครับผมสามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ตามกำลังใจที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนกันเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม โอเคผมมาท้ายคลิปเรามาบอกสูตรวิธีการเล่นหมัดไซตามะก็คือหมัดระเบิดนั่นเองนะฮะที่จริงแล้วมันไม่ใช่หมัดไซตามะมันไม่ใช่ mod นะครับผมมันเป็นสูตรในเกม gta v เองเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปหาลง mod อะไรเลยนะครับผมแต่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะทำเป็นกันแล้วแหละนะแต่ใครที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอันดับแรกให้เราเอามือถือขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นให้เราไปที่รายชื่อนะครับผมแล้วก็กดพิมพ์ตัวเลขนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์หมายเลขตามผมเลยนะครับผม1999นะครับ4684ครับผม2637ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับในเมื่อเราทำการพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการโทรออกนะครับหลังจากนั้นมันจะขึ้นข้อความนะครับบนหน้าจอนะครับผมหลังจากที่เราโทรเสร็จปุ๊บนะครับเราก็สามารถใช้หมัดไซตามะได้นะครับหมัดระเบิดได้นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนชนก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ตัวเกมได้ใส่เข้ามานะครับเป็นโค้ดสูตรโกงนั่นเองนะฮะโอเคผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม